เอาละนะครับครับผม วันนี้ก็มาพบกับผม Dook กี้นะครับ วันนี้เราก็มากันในเกม Line Rangers นะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชากันนะครับ ซึ่งวันนี้กาชาเราก็ จะมาเปิดตู้แสงเก่ากันนะครับ ซึ่งตู้แสงเก่านะครับ เราก็อยากได้ตั้งหลายตัวมาก ตัวนี้ก็อยากได้ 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 อยากได้ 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 เพราะเราไม่มีแสงมืดเลยสักตัวครับ ส่วนพวกนี้เก่าแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากจะได้นะครับ มันเก่าไปแล้ว รักเรามันเก่าแล้วคงต้องจากกันไป แต่อาม่าผมก็ยังอยากได้อยู่นะ เพราะว่าเอาไว้เป็นตัวชงนะครับ ซึ่ง ไอ ดี นี้ผมว่าผมจะเล่นตัวบินสักสองตัวแล้วนอกนั้นเป็นพลังหมดแล้วครับ ดูซิว่าจะยืน เขาจะยืนได้ ทนทานสักแค่ไหน เมื่อเจอกับทีมสายการบินกับแท้งแบบนี้ แต่ว่าแค่ความฝันนะครับ ไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็จะมา เปิดกันก่อนกันครับ มาลุ้นกันเลย ตอนนี้เรามีตั๋วอยู่ สี่สิบ ตัว ซึ่งเปิดได้ แปด รอบนะครับ สี่สิบสาม ตัวนะครับ เปิดได้ แปด รอบ แปด ห้า สี่สิบ มา ถ้าพร้อมกันแล้วไม่พูดมากดีกว่า เรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับ มา หนึ่ง สอง สาม มาเลย บราวน์มายากล บราวน์มายากล จริงผมว่าผมจะรอเปิดโคโรบูนะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีแสงมืดสักตัวนะ จริงๆก็อยากได้แบบว่าเจมี่แบบนี้แต่ ตอนนี้ก็เอาโคนี่เล่นน้ำก่อนแล้วเพื่อถ้ามันมาก็เกลือแล้ว เราจะลุ้นอีกครั้งมาเลย มา ต้องมาเดี๋ยวนี้ครับ มา มาแน่นอน มาชัวร์รอบนี้ผมชัวร์นะครับ มาเกลือแน่นอน เกลือยับยับ เกลือยิบยิบ นั่นไงกองเชียร์นะครับ กองเชียร์มันตัวเก่าแล้วนะครับ ผมก็เลย น่าจะไม่เล่นแล้วนะครับ แต่เอาไว้บัฟได้อยู่ครับ มา มาเลย มาเลย ขอตัวสวยๆ โอ้โห ตัวนี้ทำไม เพื่อเอามาเพื่ออะไร ว่ามาเลย ทำไมได้แต่ตัวพวกนี้เนี่ย อีกสี่รอบ ขอร้องล่ะประเทศชาติ ทำไม ทำไมกัน มาเลย โอ้ย ตัวนี้มันมาสองรอบแล้วนะครับ ผมว่ามันจะเกินไปละ มันไม่ใช่ละครับทุกคน มาเลย เห็นไหม มันควัก ควักตัวผมไปแบบฟรีๆ มาเลยอีกสองรอบครับ หวังว่าเราจะโชคดีนะครับ สี่สิบตัว ลาก่อนครบู เราคงต้องพบกับเกลือล้วนๆ ครบูแน่คงได้หลับตา คงไม่ได้ ทำคลิปเท่ๆอีกแล้วแน่เลย เพื่อสุดท้ายก็เกลือ เกลือทุกอย่างครับ เกลือ มีแต่เกลือครับ ไม่มีอะไรให้เปิดครับ เปิดหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรสักอย่าง เก็บบี้เอาไว้จะครบสามร้อยหรือเปล่า น่าจะครบอยู่ครับ หนึ่งอาทิตย์ ไม่ครบอ่ะ ผมว่าไม่ครบแน่เลย ไม่ครบแน่ ไม่ได้เปิดมืดแล้ว มืดเก่าครับ ช่างมันเถอะครับ เรา เราก็แบบว่ามาเปิดเล่นๆเลยนะครับ เราไม่จริงจังขนาดว่าจะเล่นให้มันโหดสุดๆโหดจัดๆเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่เติมยังไงก็โอกาสที่จะโหดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากอยู่แล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เอาไว้จะมาเปิดกาชากันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณครับ